3 2 1
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่อำเภอพนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด พาพี่พาน้องมาชมบั้งไฟใหญ่ครับ บั้งไฟ10 ล้านนะครับบั้งไฟ10 ล้าน ของค่ายเทพเวลานะครับผม ปีนี้ชาวอำเภอพนมไพรเพิ่นก็จัดงานประจำปีอันยิ่งใหญ่นะครับ
ด้วยความเคารพ ครับขออนุญาตครับนายทัศพร
ขออนุญาตแจ้ง
มีบั้งไฟพันกว่าบั้งนะครับผม
ขออนุญาตแจ้งเวลาครับ
กันพรหม
มีบั้งไฟพันกว่าบั้งทั้งบั้งน้อยบั้งใหญ่
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุด
กันนพลพนะ
บั้งที่ท่านเห็นอยู่นี่คือบั้งไฟ10 ล้านนะครับ
ตำบลเมืองทอง
ของค่ายเทพเวลา
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดปะนะอันพ่อกับลูกเขียนบ่คือกัน
ปีนี้มีสองบั้งนะครับบั้งไฟ 10 ล้าน
ท่านไอ้กะทิไอ้ดวนไอ้แต่ว่าให้มาบอกครับผม
บั้งแรกก็จุดไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบั้งที่สอง
คนละ สื่อ
ครับแล้วไปครับแล้วไป
ด้วยความเคารพ
แล้วไป
ฐานที่ห้า
ปีนี้คนหลายหลายครับคนหลายครับ
เดี๋ยวแยกคะแนนแป๊บนึง
คนหลายกว่าทุกปี
เอาลุยกะทิ
ครับฐานจุดที่1ครับเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่1 หมายเลข
เมื่อคืนเกิดฝนตกลงมานะครับ ก็ทำให้
54จากค่ายเทพเวลาครับของนางสาวพิมพร
จังซี่แหละครับเป็นคนเป็นตมแบบนี้ละ
337 วินาทีฐานจุดที่ 2 หมายเลข
ตอนนี้บ่มีไผใส่รองเท้าเลยครับ
8เบิกฟ้านครแจ
บ่มีไผใส่รองเท้าเลยเพราะว่าใส่บ่ได้แล้ว
เป็นบั้งไฟของทางค่ายเองครับหาย
มีแต่ตมแต่คน
ฐานจุดที่ 3หมายเลข23จากค่ายมะลิขาวครับของ
นี่แหละครับเขาจังว่าบุญบั้งไฟสมบูรณ์แบบ
ท่านนายกสมพงศ์
มีตมมีคนเล่นไปพร้อมนะครับ
90 คะแนน ของท่านสมรักจันทลักษณ์นะครับ
บั้งไฟ 10 ล้านครับ
313คะแนน
ใหญ่ที่สุดในโลก
ฐานจุด
39ของคุณ
เอามายากครับเอามายาก
สสิธรบอกสลินธรคุณ
ทั้งคนทั้งตม บั้งไฟก็หนักเป็นตันครับ
ถูกต้องครับ
เจษดา
ถูกต้องครับ
คุณเจษดาพรพรหมบุตร
แต่บั้งไฟก็หนักเป็นตันแล้ว
นะครับผิดพลาดประการใดขออภัย
ก็หยุดไว้ตรงนี้สักก่อนนะครับ
ความพร้อมนะครับมาที่ฐานที่
รอบั้งไฟ ฐานที่หาจุดก่อนนะครับ
5ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
ต้องค่อยเอาเข้าไป
เทพพนมสร้างสรรค์3 2 1ไป ฐานที่2 ท่านผู้กอง
เบิ่งคนที่ละพี่น้องมืดฟ้ามัวดินมา
ขอความร่วมมือได้ไหมครับ
มองไปทางใดก็มีแต่คนครับ
ฐานที่2ได้ไหมครับ
ปีนี้เขาบ่ให้ใส่รองเท้าครับเพราะว่ามันใส่บ่ได้
ยกมือ
มีแต่ตมแต่คนเต็มในงานเลยครับ
พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทที่คุณทองสร้างสรรค์3 2 1
มาครับมาเบิ่งการเอาบั้งไฟ10 ล้านขึ้นฐานนะครับ ว่าเขาขึ้นกันแบบใด
ทั้งคุณแก่คุณแก่
กำลังผูกมัดนะครับใส่ลวดใส่สลิงดึงนะครับ
ฐานที่4และฐานที่ 5นะครับแจ้งมาเลย
ใส่เชือก มัดให้แน่นครับมัดให้แน่น นี่ครับเขามีเครื่องดึงนะครับ เขามีลอกดึงนะครับลอกสลิงดึงขึ้นไปเลยครับ
ร่วมรักษา
มาครับมาทำเรื่องวิธีการจุดบั้งไฟอันยิ่งใหญ่นะครับ
เพณี ดีงามสืบต่อมา ทุกชีวาสุขเกษมเปรมปรีเด้อ หาเครื่องว่าหลายครับ
สวยงามมากนะครับ
30,000 บาท 30,000 บาท
นี่ครับชุด A ครับชุด A ถ้าชุด
สวยงามนะครับเป็นสวยงามมากเลย
A ก็ซ้ำนี่แหละครับ
บอตบมือแน่
เข้ากับบรรยากาศ
เสียงดังหวีดหวีดครับ
บอบอตบมือแน่บอ
มาชมกันเลยครับผม
ขอสวดนะครับขอบคุณท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ทัวสิขึ้นไปได้เฮ็ดให้แผ่นดินสะเทือนเลยครับ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
เบิ่งแน่บั้งไฟ10
โอ้
ล้านบั้งไฟ10 ล้าน
โอ้
พี่น้องนะครับ
10ล้านนะครับ10 ล้าน
ขึ้นปัดลงไฟหน่อย
หายได้เนี่ยหายได้เนี่ย
บั้งไฟ 10ล้านขึ้นปานบั้งไฟน้อยเที่ยงที่นี่
มือเศร้า เห็นเห็นไปแล้วบางหนึ่ง คือบ่เห็น
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงหอมคุณนายครับ
พูน พวนตวดตวดลงพุ่น
จวดจวดจังหวะนะครั
ผม
พูน
บพี่น้องครั
ปาดบังไฟยังว่าขึ้นคักขึ้นแน่เถอะ
บ
ครับพวนตวดตวดอยู่พุ่น
ปาดปาด
โอ้
โอ้
นั่นละ บั้งไฟ10 ล้านนี่บ่เนี่ย เบิ้ง
พุ่นละพุ่นละไปทั้งพุ่นละ ทั้งหน้ากระบาดพุ่นละ พุ่นละพุ่นละแถวแถวพุ่นเด้อตรงน้องแหวตรงน้องแหว พี่น้องอยู่ทั้งพุ่น นะครับพี่น้องบ้านทรงเด้อบ้านทรง พี่น้องบ้านทรงบ้านกุดแค้น บั้งไฟ10 ล้านของท่านนายกนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับขึ้นดีครับ ขึ้นดีแต่ว่าไหลลงมาลึก
กำลังล่อนะครับกำลังล่อลงว่าสิได้จักวินาที
95 คะแนน
โอ้โห
95 คะแนนขึ้นลงขึ้นไว้ลงไว้นะครับ
95 เด้อ ผู้ใดสิล่องเสียงโชคลอตเตอรี่มาหาคุณครูวีระชัย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ
ครับขออนุญาตแจ้ง
คลิปหน้าพอกันไหมครับ